สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเรือยอชต์นะ แต่ว่าน่าจะเป็นเรือยอชต์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ เอ๊ะ ตรงนี้มีประกายอะไรเอ่ย เป็นประกายดาว แสดงว่าตรงนี้น่าจะมีสิ่งของที่เป็นประกายขึ้นมา แต่ว่าเรายังมองไม่เห็น แล้วก็ตอนนี้เรามีเรือยอชต์ของเรา1ลำและของเพื่อนๆอีกประมาณ3ลำ แต่ตรงนู้นเกาะกลางนั้นคืออะไร น้ำลงได้นะ มีปลาฉลามมาเป่า เรือยอชต์ ทำไมพื้นด้านล่างค่อนข้างที่จะ มองเห็นที่แรกเหมือนเกาะเลยอะ เราสามารถจ่ายค่าทำสีก่อนได้ไหมอะ สีไม่สวยเลยอะ อันนี้ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ โอเค แล้วก็อันนี้30บาท แล้วก็ ทางตันแล้ว อันนี้น่าจะเป็นประตูไปที่ไหนสักแห่ง พาน้องเป็ดมาว่ายน้ำเล่นก่อน ระหว่างที่เรารอเงิน เป็นการถ่วงเวลา เอ้ย ข้างล่างก็มีเจ็ตสกี100บาท ไหนขอสปอนมาหน่อย เราสามารถขับไปเยี่ยมเพื่อนได้ไหม โอเค เราจะไปลำไหนดี ไปลำนี้ก่อน ลำนี้ก่อน ใช้จิตวิญญาณในการขับเจ็ตสกีกันอีกแล้วนะครับ นี่ใช้โทรจิตไปสั่ง อันนี้สั่งไป เลี้ยวซ้ายหน่อย เลี้ยวขวานิดนึง อู้ ลำนี้ มีแสงไฟแล้ว <laughs> และเจ็ตสกีหยุดแบบ หยุดเลยอะ <laughs> ไม่ต้องรอแบบ หน่วงเวลาอะไรเลย คุณเจ้าของครับ ขอขึ้นเรือหน่อยครับ ทำอะไรครับผม ตอนนี้ อ้าว เดี๋ยว เจ้าของเป็นลมเหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้ล้มอย่างนั้น เป็นอะไรเจ้าของ เรือเขาไม่พ่นสีให้เหรอ มีแต่สีขาว ผมก็ชอบลืมนะว่ามันหยุดให้เลย โอเค นี่เรียบร้อย สปอนมาไว้ใหม่ก่อน แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก่อน เตาบาร์บีคิว นี่เมื่อกี้กระจกเราเห็นแล้ว แล้วก็จะมาด้านนอกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไป โอเค ผมว่าตรงนี้ยังไม่มีกระจก นั่นไง เราสามารถกระโดดเข้ามาได้ โซฟาที่นั่งมา อันนี้ ปึ๊บ ชั้นวางของกับอะไรเอ่ย หนังสือ นี่ โซฟาฝั่งนี้ ผมขอไฟหน่อยได้ไหมนี่200 บาท ไฟแบบนี้ถือว่าไม่แพงมาก ดวงเดียว ทำไมงกอย่างนี้อ่ะ นี่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ แล้วก็ใส่หน้าต่างให้หน่อยเพื่อเวลาฝนตกเราจะได้ไม่เปียก แล้วก็หน้าต่างฝั่งนี้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่นี้ไม่น่าตกได้นะ ตอนนี้เราก็มี34 บาทต่อวินาที เราจะต้องรอเงินกันสักพักหนึ่งเลยแหละ ผมว่าระหว่างที่เรารอเงินนะเพื่อนๆ เราจะมาดูเกาะนี้กันดีกว่า มันช่างโดดเด่นเป็นสง่าซะเหลือเกิน เรียกร้องความสนใจของเราให้มาดู ว่าแต่ว่าทางขึ้นเกาะนั้นอยู่แห่งหนใด ฝั่งไหนเอ่ย วนมารอบเกาะหนึ่งรอบแล้วก็ไม่มีนะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะมีแล้วแหละ เราจอดนี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวจอดดีๆหน่อย เดี๋ยวตอนกลับบ่ได้เด้อ ทางขึ้นเกาะน่าจะอยู่ไหนเอ่ย อันนี้เหมือนมีใครมาก่อกำแพงไว้แต่ก่อไม่เสร็จเลยอ่ะ เราจะไปไหนดี อ้าว ขึ้นมาเลย มีคนเด้งผมขึ้นมา อ๋อ เป็นในนี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าไงนะ ไอเนี่ยปลากั้ว
ไปนี่กระโดดไปขวา ซ้ายนี่ไป สีแดงน่าจะโดนไม่ได้ เราจะไม่เสี่ยง ปึ๊บหลบขวานิดนึงนี่แซงขวาไปโอเคออกซ้ายมา เรือเราอยู่ฝั่งนี้นะ
ถ้าเรากระโดดอย่างนี้ไม่ได้หรอ อ้าว ก็ได้นี่ ไปกระโดดทำไม อันนี้เขามีลูกศรบอกให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็โอ้โห ยากเกินปุยมุ้ยอ่ะ นี่ อุ้ย ได้มาต้อง 5,000 บาท ถ้าเพื่อนๆมาเล่นก็ลองมาดูนะ ได้ต้อง 5,000 เนี่ย แล้วก็จะมีโต๊ะกลาง โอเค ยี่ ตอนนี้เรามีแสงไฟที่สว่างสุดๆไปเลย แสงไฟ แล้วก็อันนี้มาตู้สองฝั่ง พรม ผมไม่ติดอะไรเลยนะ ติดอย่างเดียว มันคือห้อง ไม่มีกระจกหรือว่ายังไงเอ่ย แล้วเวลาฝนตกท่านจะหลบฝนได้จังใด ทีวี630 บาท นี่กระจกมาแล้ว กระจกมาแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เรือยอชต์ของเราสำหรับห้องนอน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องนอนเหมือนกัน ดูเหมือนตอนนี้เราก็จะมีคู่แข่งทางการแข่งเจ็ตสกีนะครับเพื่อนๆ มาแข่งป้าแข่งป้า คนคนนี้เขาคือใครครับ พ่อหนุ่มเสื้อเขียว นี่คุณหมอครับ อ้าว คุณหมอตา อ๋อ โอ้ปิดตาอย่างนั้นมองเห็นเหรอ เดี๋ยวพี่ลำนั้นของผมครับ พี่ครับลำนั้นของผม ใช่ไหม ผมจำได้ว่าผมจอดฝั่งซ้ายนะ พี่ครับ พี่ขโมยเรือผมไปครับ พี่ครับ พี่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ อ้าวลำนู้นก็มีอีกลำหนึ่ง ตรงนู้นก็มีอีกลำหนึ่งไม่ใช่ลำนู้น เราจะไปดูกันซิว่าใครเป็นเจ้าของ เอ้ย เจ้าของหายไป แถวนี้อาจจะมีฉลามก็เป็นได้ อาจจะโดนลักพาตัวไปแล้วโดยฉลาม ไม่อันนี้เฮ้ยคุณพาผมกลับมาที่เดิมได้ไงคุณโหคุณมันไม่ดีอ่ะคุณมันไม่ให้ผมใช้ทางลัดเลยอ่ะ คุณรู้ไหมว่าการใช้ทางลัดมันดีนะเราโกงไม่ได้หรอได้ไหม โกงไม่ได้ เราจะมาดู เมืองแถวนี้ซิว่าเป็นยังไง เราสามารถยืนบนนี้ได้ แล้วก็ เราจะไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากเรือยอชต์ที่จอดอยู่ของเพื่อนๆและ อะไรเมื่อกี้ตรงแวบๆเห็นฝั่งซ้าย หรือผมคิดไปเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตก ตอนนี้นะครับเรือยอชต์ของเราจะมีประมาณ 3 ห้องนอนนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมมีเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ ไม่คิดจะสร้างห้องอื่นให้กันเลยหรือครับ คือเรียกได้ว่าคือเรือยอชต์ลำเนี้ย การนอนจะไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน เพราะห้องนอนมีถึง เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ3อันเนี้ยห้องที่4แหละ อันเนี้ยห้องที่4เรียบร้อย อันนี้เขาก็จะมีลูกศรบอกเรานะครับ โอเคอันนี้มาครับ นี่เราสามารถขับได้ไหมอะ ขับได้ไหม จะมีไว้ทำไมได้ขับบ่ได้ ควรจะให้เราขับได้ด้วยนะมันจะดีมากๆเลยอะ ถ้ามันขับได้อะ คือมันจะโอเคเลยนะ นี่โยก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 หน่อยโยกหน่อย หมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย ไม่ไปไหนเลย เราจะรอตรงนี้ก่อน 7,800 นะครับเพื่อนๆเราจะมานั่งรอไปด้วยกันนะครับ อีกประมาณ 1,000 เดียวตอนนี้ 800 แล้วครับ 600 แล้วครับ 400 แล้วครับ 200 แล้วครับ 100 แล้วครับได้แล้วครับ สร้างมาเลยครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ระหว่างนี้เราก็จะนั่งชมวิวแสงอาทิตย์นะครับ ตาอาจจะบอดได้ไปก่อนนะครับระหว่างรอเงินนะครับ และตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นนั่งชมวิวดวงดาวตอนกลางคืน อันสวยงามในแบบนี้นะครับ ท้องฟ้าเขาก็สมจริงอยู่นะเพื่อนๆนี่มีดาวเล็กน้อย หลายดวงอยู่นะน่ะสวยนะ ทำไปเล่นไป แล้วเราก็จะได้โซฟามาอีก2ตัวนะครับด้านข้างนี้นะครับ นี่เน่ แล้วก็จะเป็นโต๊ะตรงกลาง 8,500 ทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงบนะครับค่ำคืนนี้ แล้วก็เรือลำนั้นและเรือเจ็ตสกีทุกๆลำก็ยังคงจอดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าพอขึ้นไปรับรางวัลแล้ว เขาจะวาร์ปเรากลับมาที่เรือเลยนะครับ นี่เนี่ยได้แล้ว 9,500 โอเค แล้วก็อันนี้10,000ไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอนะครับ ชมพระจันทร์รอไปก่อน ว่าแต่ว่าเหมือนพระจันทร์มันจะสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ รูปนี้ไม่เกี่ยว รูปนี้ไม่เกี่ยว รูปนี้คือใครไม่รู้ บันไดขึ้นชั้น3 20,000นะครับ ตอนนี้ เราจะเก็บเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วกับอีก100,000กว่าบาท โอ้ เราเจอบั๊กนะครับ เป็นการล่องหนของอุปกรณ์ control เรือ เรือลำนี้ต้องใช้การ control มากสูงสุดถึง 4 คนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปดูซิว่าเพื่อนตัวใหญ่ขนาดนี้ เพื่อนจะไปได้ถึงไหน เอ้ยเพื่อนอ้าว อุ้ย เพื่อนคือไม่พ้นอันแรกเลย ไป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 ด้วยกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันมา โอเค กูนี่แหละไม่พ้นแล้ว เอ้ย เอ้า มันเป็นไปได้จังใด ปึ๊บมา ตรงนี้ผ่านจุดที่มีดอกไม้ไป แล้วเราก็จะถึงจุดใต้ต้นไม้นะครับ โอ้ย ไม่ทำแม่งแล้ว จะพากูกลับมาอีก ไม่เอา และตอนนี้เรือยอชต์ของเราก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นที่3กันว่ามันจะมีอะไรบ้าง นี่เพื่อนๆจะต้องไม่ผิดหวัง และมันก็มีแค่นี้แหละ ใช่ มันคือมีแค่นี้เลย เราก็จะมีที่นั่งด้านหน้านะครับ ประมาณ4ที่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเตียงนอนอาบแดด อีก4ที่ ก็มีแค่นี้แหละ